แต่ว่าผลประโยชน์ที่ประเทศเราได้รับเนี่ยก็คือจะได้เชิงลิขสิทธิ์ที่เขาจะต้องจ่ายมาทุกครั้งที่เขาผลิตออกไปขาย เป็น percentage ของ revenue ที่เกิดขึ้นจริง อันนี้ก็เป็น เงินเข้าประเทศเหมือนกัน แต่ว่าเข้าอีกแบบหนึ่งคือมีคนไปผลิตและขายแทนเรา แต่ถ้าเราอยากให้การผลิตและการขายเนี่ยอยู่ในประเทศหมดเนี่ยก็อาจจะต้องมาโรงงานอย่างสยามไบโอไซเอนซ์ นะฮะแต่ผมเรียนให้ทราบว่า ตัว โรงงาน สยามไบโอไซเอนซ์เป็นโรงงานที่มีศักยภาพสูง แล้วก็สามารถผลิตในสเกลขนาดใหญ่ได้ถึงระดับภูมิภาค เพราะอย่างที่พวกเราเห็นกันตอนที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยวัคซีนจากที่ผลิตในสยามไบโอไซเอนซ์ออกไปทั่วภูมิภาคแถบนี้เลย ก็เป็นตัวแทนการผลิตของ แอสตราเซเนกา ในประเทศอังกฤษตอนนั้น
อันนี้มุ่งหวังในการลดค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงตัวตัวยาของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นในในอย่างเช่นตัวยีนหรือตัว
อันนี้
CAR T-cell เนี่ยค่ะ มันจะสามารถลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้เท่าไหร่คะในกระบวน
ตรงนี้ยังไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขได้ขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าเดิมเนี่ยการรักษาพวกนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน บาทต่อราย เราคิดว่าอาจจะลงมาประมาณ สิบ เท่าตัว นะฮะ ซึ่งถ้าการรักษาเนี่ยมันได้ผลดีมากเนี่ย ดีไม่ดีก็อาจจะเข้า reimbursement scheme ของ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ด้วย อันนี้ก็เป็นความมุ่งหวังที่จะเกิดขึ้น ส่วน ในบางอันที่มันก้ำกึ่งยังไม่เข้าไปถึง การเบิกจ่ายได้เนี่ย ก็อาจจะทำให้ กลุ่มของมูลนิธิต่างๆเนี่ยสามารถช่วยคนพวกนี้ได้ ด้วยเงินที่ไม่แพงเหมือนกับไปทำในต่างประเทศครับ
อีกอีกข้อหนึ่ง <laughs> ก็คือว่าไอ้ตัววิจัยอะค่ะที่ควบคุมให้เซลล์เป็นกระดูกที่อาจารย์พูดถึงนะคะ พอดีสนใจตัวนี้มาก เพราะว่าเหมือนเคยได้ยินมาว่าตัวสเต็มเซลล์อะค่ะ ในก่อนหน้านี้เราไม่สามารถ control ให้มันกลายเป็นรูปร่างอะไรได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะวันนี้ที่งานวิจัยของทาง ทางนี้ค่ะ สามารถ control ให้มันกลายเป็นกระดูกได้เนี่ยพอจะลงราย detail รายละเอียดนิดนึงได้ไหมคะว่ามันเป็น
ได้ฮะ คือจริงๆ อันเนี้ยมันก็ ความสำคัญของสเต็มเซลล์เนี่ยเรายังสั่งมันไม่ได้ ว่าให้มันกลายเป็นเซลล์สมอง เซลล์หัวใจ เซลล์ไต แต่ว่า ภายใต้ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม อยู่ท่ามกลางกระดูกอะตัวมันเองสามารถเปลี่ยนไปสร้างกระดูกได้ เอ่อ เหมือนกับเรื่องของกระดูกอ่อนที่เรียกว่า cartilage เนี่ยนะฮะ จริงๆวิธีการก็คือว่าเราสร้างเอ่อ scaffold หรือบ้านให้มันอยู่ เป็นรูพรุนๆ แล้วก็เอาเซลล์พวกนี้บรรจุเข้าไป เสร็จแล้ว เอ่อ เอาเข้าไปอยู่ใน environment ที่เหมือนอยู่ในข้อ มันก็จะเกิดการสร้างกระดูกอ่อนขึ้น อันนี้ก็จะเป็น บริษัทอันหนึ่งที่เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จในการสร้างกระดูกอ่อนที่ดีมากเนี่ยอยู่ในบรุกลินในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ชื่อบริษัท EpiBone เนี่ย ก็จะมา transfer เทคโนโลยีเนี่ยกับเรา อันนี้ก็เป็นเพิ่งเป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นโดยใช้ plantation ที่เรา เราก็อาจจะทำหน้าที่เหมือนกับ ซี ดี เอ็ม โอ ให้กับเขาก่อนในช่วงต้น แต่วิธีการที่เราเป็น ซี ดี เอ็ม โอ เนี่ยมันจะทำให้เราได้เรียนรู้วิธีการทำแล้วก็ได้เรียนรู้เทคโนโลยีที่ดีขึ้น เหมือนกับตอนที่ AstraZeneca มาสอนเราทำวัคซีนจาก cell line นะฉันใดฉันนั้นเลยฮะ
ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์
เชิญเลยครับเชิญ
ก็คือว่าเราจะได้ เราต้องรอนะคือตัวตัวโรงงานไบโอแพลนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้เห็นหรือว่าเราจะได้ได้เห็นมันอะต้องรอนานอีกอีกประมาณเท่าไหร่คะเราถึงจะได้เห็นงานวิจัยออกมาเลยงานวิจัยอะไรตัวแรกที่เราจะได้เห็น
ให้ ให้ลองทางช่วยตอบแล้วกันเพราะมันต้องใช้เงิน
ครับ ความพร้อมณวันนี้นะครับ ในเรื่องของ การจัดสรรในเรื่องทรัพยากรเรื่องของเงินเรื่องของทุนต่างๆเนี่ย นะครับ ในเรื่องของโครงการต่างๆตอนนี้อยู่ระดับที่พร้อมแล้วนะครับ ตัว Facility พร้อมแล้ว อยู่ที่การกระบวนการจัดหาอุปกรณ์อะไรต่างๆ มาติดตั้งก็คงใช้เวลาประมาณในช่วง time frame ของการสั่งซื้อ แล้วก็นำมาติดตั้งก็คงไม่กี่ปีนี้ปีสองปีก็น่าจะจบในเฟสที่หนึ่งได้ครับ
คือทีมวางแผนเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ใน สิบแปด เดือนจากวันนี้ไป แล้วก็ท่านรองคลังได้เตรียมเงินเอาไว้ประมาณ แปดร้อย ล้าน ที่จะเข้ามาช่วยใน การจัดตั้งเราใช้ชื่อว่า เอ็ม ยู Holding Company ซึ่งก็เป็นบริษัทที่มหาลัยเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ประเด็นนี้มันก็ยังคือถ้าเราได้เงิน support จากประชาชนเพิ่มก็จะดีจาก corporate ใหญ่ๆหรือจากใครที่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะฮะเราก็อยากจะให้มี engagement เอ่อ หมายถึงว่าได้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดเป็นจริงขึ้นขณะเดียวกันก็จะได้เป็นคนติดตามผล ของสิ่งที่ท่านบริจาคว่าทำให้เกิดขึ้นจริงในประเทศ อันนี้ก็ ทางคุณบอยถกลเกียรติเนี่ย ก็ เอาละครเพลงอันหนึ่งเข้ามาชื่อ Phantom of the Opera เราก็ไปซื้อไว้รอบหนึ่งนะฮะ ในวันที่ เก้า สิงหาคมรอบบ่ายสอง ใครสนใจก็ฝากช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าซื้อบัตร เข้ามาชมละครรอบนี้แต่ไม่ใช่บัตรราคาปกตินะฮะต้องเรียนให้ทราบก่อน คือจะเป็นบัตรราคาแพงกว่าปกติ แต่เงินอันนี้ก็จะเข้ามาช่วยมหาวิทยาลัย ในการผลักดันโปรเจกต์นี้โดยเฉพาะ
ก็ขออนุญาตเสริมท่านอธิการบดีนะครับ แนวคิดการจัดสรร fund ต่างๆเนี่ย อย่างเรารู้จักคำว่า Silicon Valley ใช่ไหมมันจะเป็น market ที่จะมีเรื่องของไอเดีย Talent และ Capital ของเราศาลายา Greenfield ก็จะมีเรื่องไอเดียละเรามี Talent ละสิ่งหน้าที่หนึ่งคลังยุคใหม่ หรือก็นะคือในฐานะดูแลการเงินการคลังก็ต้องมาสร้าง community ของ funding ของ resource ทางด้าน capital ซึ่งอย่างที่ท่านอธิการได้พูดถึงจุดเริ่มต้นก็จะมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคมา ต่อไปก็แผนงานเรื่องของ endowment fund หรือเรื่องของชุมชน community ของ capital ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ที่จะมาหล่อเลี้ยงในเรื่องของการเติบโต เพราะว่าอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมใหม่ อย่างที่พวกเราคงเห็นภาพคำว่า S curve มาหลายปีแล้ว แต่ S curve จะขยับได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็น processing ปกติ มันต้องมีทั้ง sandbox บ้าง มีทั้ง pilot plant บ้างมีต่างๆ เพราะฉะนั้น community ตรงนี้มันจะเกิดที่ศาลายา แล้วทุกอย่างก็จะวิ่งเข้ามาที่ศาลายาเป็น community ของไอเดียของ talent ของต่างๆ ที่จะ engage เข้ามาแล้วต่อยอดขึ้นมาตรงนี้ครับ
คือจริงๆอย่างที่ผมเรียนเนี่ย สิ่งที่มีค่าที่สุดของมหาลัยมหิดลเนี่ยไม่ใช่ตัวตึกไม่ใช่เครื่องมือไม่ใช่มูลค่าทางงบดุลที่มีอยู่ แต่เป็นเรื่องของทุนปัญญา คือเรามีบุคลากรมีนักวิจัย มีหมอเก่งๆมีความสามารถทางด้านนี้อยู่เยอะมากเพียงแต่เราจะทำยังไงให้ทุนปัญญาของเราเนี่ยออกมาเป็นประโยชน์กับประชาชนให้มากที่สุด ผ่านคอนเซปต์ของ Real World Impact ครับ
อาจารย์ครับเรียนถามนิดนึงครับปรีชาจากสำนักข่าวไทยครับอาจารย์ครับจะเรียนถามว่าแนวทางในการที่จะฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปในสมองเพื่อรักษาพาร์กินสันนะเมื่อไหร่ที่ผู้ป่วยรายย่อยทั่วไปจะเข้าถึงได้ราคาลดลงยังไงรวมไปถึงการรักษามะเร็งนะครับจากต้นทุนที่สูงเท่าไหร่แล้วก็ลงมาสู่ประชาชนจะเริ่มเห็นได้เมื่อไหร่ครับอาจารย์ครับ
ครับคือการรักษาพาร์กินสันด้วยการฉีด เราไม่ได้ฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปนะฮะตัวที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเวกเตอร์คือจริงๆคำว่าเวกเตอร์เนี่ยมันคือไวรัสตัวเล็กๆในกรณีนี้เป็น adeno associated virus ไวรัสตัวนี้พอมันเข้าไปถึงเซลล์เนี่ยมันจะมุดตัวมันเองเข้าไปในเซลล์เพราะไวรัสมันเล็กกว่าเซลล์เยอะเสร็จแล้วมันก็จะ transfer ยีนอันหนึ่งซึ่งเป็นยีนผลิตเอนไซม์ที่ขาดในคนไข้ที่เป็นพาร์กินสันเข้าไปในเซลล์สมองแล้วตัวมันเองก็ตายไปแต่ยีนที่มันเข้าไปอยู่ในเซลล์สมองเนี่ยมันทำให้เซลล์สมองที่เดิมผลิตเอนไซม์ไม่ได้เนี่ยผลิตเอนไซม์ได้ขึ้นมาแล้วก็คนที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยที่เขาขาดเอนไซม์อันนี้อาการเขาก็จะดีขึ้น อันนี้ก็เป็น ต้อง บอกอย่างนี้ครับว่ามันเพิ่งสำเร็จในคนเนี่ยไปรายสองรายในญี่ปุ่น แต่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยากได้คู่ความร่วมมือกับเรา แล้วก็พัฒนาด้านนี้ไปด้วยกัน อันนี้เราก็รับมานะฮะแล้วก็ เกิดการ transfer เทคโนโลยีอันนี้ขึ้นมาในประเทศเราแล้ว แล้วก็กำลังทำอยู่ในสามโรงเรียนแพทย์หลัก คือจุฬารามาศิริราช แต่ต้องบอกว่าเรื่องอะไรที่ใหม่ แล้วก็เพิ่งมี first in man ไปเนี่ย ขั้นตอนที่จะผ่าน ไอ อาร์ บี หรือ Ethics Committee เนี่ยค่อนข้างยาก คือหมายความว่า มันจะต้องมีคณะกรรมการหลายชุด ที่พิจารณาว่าสิ่งที่จะทำในคนไข้เนี่ย ปลอดภัย แล้วก็มีทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอะแต่ความเสี่ยงเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แล้วก็ต้องชี้แจงให้คนไข้ทราบถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะอยู่ๆเอาเข็มจิ้มผ่านเนื้อสมองเข้าไปเนี่ย มันจะไปบอกว่าปลอดภัยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าผลลัพธ์ที่มันได้เนี่ยมันจะมีความคุ้มกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะต้องบอกผลดีผลเสียแล้วก็มีขั้นตอนต่างๆ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างของการพิจารณาของ อี ซี ไอ อาร์ บี แต่ว่าทีมที่จะทำเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้วนะฮะเรามีคือเรื่องนี้บังเอิญมันเป็นความโชคดีที่สามสถาบันที่เราพูดถึงเนี่ย เขาเคยใส่สาย เข้าไปกระตุ้นสมองบริเวณนี้ โดย มีตัวกระตุ้นที่เป็นตัวไฟฟ้า เราเรียกว่า Deep Brain Stimulation เป็นวิธีการรักษาอันหนึ่งของคนที่เป็น Parkinson Disease อยู่แล้ว คือเรามี ศัลยแพทย์ระบบประสาท ทั้งสามโรงเรียนแพทย์เนี่ยที่เขาเคยทำเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่มันวางสายเข้าไปเนี่ยกับตำแหน่งที่จะฉีดเข้าไปเนี่ยมันเป็นตำแหน่งเดียวกันเลย แล้วก็เทคโนโลยีก็คือทำภายใต้ ซี ที scan ที่อยู่ในห้องผ่าตัด ทำไปคู่กัน อันนี้ก็เล่ารายละเอียดให้ฟังนิดหนึ่งว่าจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น แล้วก็ถ้าทำสำเร็จขึ้นมาเนี่ย ใครมีญาติเป็นพาร์กินสันเนี่ยคงจะรู้ว่าจริงๆเป็นความทรมานมากอันหนึ่งที่การเคลื่อนไหวเนี่ยทำได้ลำบากแล้วก็ช้ามาก เพราะฉะนั้น ยังไม่นับเรื่องการสั่นของมือและขาอะไรต่างๆนะฮะแต่เรื่องการเคลื่อนไหวที่ลำบากเนี่ยก็จะเป็น ปัญหาใหญ่มากในคนที่เป็นพาร์กินสันแล้วก็เป็นโรคที่เป็นไปตลอดจนเสียชีวิตเลย คือมันไม่มีทางดีขึ้นมีแต่ว่าใช้ยาเยอะขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นเป็น นวัตกรรมซึ่งจริงๆเนี่ยเทคนิคอันนี้ไม่ได้รักษาได้เฉพาะ Parkinson disease รวมไปถึงโรคอย่างอื่นๆด้วยอย่างเช่น Huntington Chorea ซึ่งเป็นลักษณะของการสั่นบางอย่าง แต่ว่าเนื่องจากโรคบางอย่างเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในคนไทย เราก็เลยเลือกเอาเทคโนโลยีอันนี้เพราะว่าคนไทยที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยมีเป็นจำนวนมาก
ค่ะก็ต้องขออนุญาตนะคะเพราะว่าเวลาก็หมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดลทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขอ ลำดับต่อไปขอทุกท่านอยู่บนเวทีถ่ายรูปรวมกันหนึ่งภาพนะคะ ค่ะภาพต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้ช่วย ท่านอธิการบดีฝ่ายการศึกษานะคะอาจารย์ดรเจษฎาอานินและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปานนท์ราชโอนะคะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพันธกิจ พิเศษค่ะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านนะคะที่